ท่านพ่อท่านพ่อ ข้ามีอะไรให้ท่านดูด้วย
ไหนล่ะลูก ไหน
โอ้ย อย่าทำอะไรข้าเลย ปล่อยข้าไปเถิด ข้ากลัวแล้ว
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสินสมุทรนี่เงือกนี่ลูก ทีหลังอย่าจับมาเล่นแบบนี้อีกนะลูก นะจ๊ะ
ปล่อยข้าไปเถิด หากท่านปล่อยข้า ข้าจะทำตามที่ท่านสั่งทุกอย่างเลย
ท่านเงือก ข้าขอโทษแทนลูกของข้าด้วยนะ ข้าจะปล่อยท่านไป แต่ว่าที่ท่านบอกว่าจะช่วยเหลือข้าทุกอย่าง ท่านพูดจริงหรือ
ข้าพูดด้วยความสัตย์จริง
ถ้าเช่นนั้น ท่านช่วยข้าหนีไปจากนางผีเสื้อยักษ์ตนนี้ได้หรือไม่
ได้สิ ข้าจะพาท่านหนีไปที่เกาะแก้วพิสดาร ที่แห่งนั้นมีโยคีท่านหนึ่ง เก่งกล้าวิชาอาคมมาก รับรองนางผีเสื้อสมุทรทำอะไรท่านไม่ได้แน่ แต่การเดินทางลำบากยิ่งนัก ต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน นางผีเสื้อสมุทรใช้เวลาแค่สามวัน ดังนั้นท่านต้องหาวิธีถ่วงเวลานางไว้
ได้เลย โอเค ตุ่มตู้
เด็ดพี่ ข้าขอโทษด้วยนะเพคะ ที่วันนี้ข้ากลับช้า
ไม่เป็นไร นี่ก็ดึกแล้ว เรานอนกันเถอะ
เพคะ
ในคืนนั้นเอง นางผีเสื้อสมุทรก็ฝันร้าย
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ เสียงใครอ่ะ แกเป็นใครอ่ะ ข้าจะมาเอาชีวิตเจ้า ไม่นะ
เด็ดพี่เพคะ
เกิดอะไรขึ้นน้อง มีเรื่องอะไร
น้องฝันว่าเทวดาจะมาเอาตัวน้องไป ฮึน้องกลัวเพคะ น้องจะทำไงดี
อืม ช่างเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวนะ พี่ว่าเจ้าต้องไปถือศีลในป่าสักสามวัน เคราะห์กรรมร้ายนั้นถึงจะหมดไปนะ
ได้ พรุ่งนี้เช้าน้องจะไปถือศีล แต่ว่าน้องยังไม่อยากจากท่านพี่ไปเลย
ไม่เป็นไร รีบนอนเถอะ พรุ่งนี้เจ้าต้องเดินทางแต่เช้านะ
ได้ค่ะท่านพี่
เช้าวันรุ่งขึ้น
ว่าเช้าแล้วเหรอเนี่ย ท่านพ่อ ท่านพ่อ ตื่นเร็วเข้า
อืม มีอะไรเหรอสินสมุทร
ข้าอยากกินปลาทู
เออ พูดถึงปลาทูเนี่ย เจ้ารู้ไหมว่าข้างบ้านเราอ่ะเขากินปลาทูตายเลยนะ
ปลาทูเป็นพิษเหรอท่านพ่อ
เปล่า ใครจะกินปลาทูเป็นล่ะ เขาก็กินปลาทูตายกันทั้งนั้นแหละ
อีหยังวะ
นี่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  แล้วก็มีข่าวสยองกว่านี้อีกนะ ได้ยินมาว่ามีฝรั่งตกลงไปในบ่อจระเข้
อืม แล้วจระเข้ก็งับไอ้ฝรั่งคนนั้นเลยเหรอพ่อ
จะงับได้ยังไงล่ะ จระเข้บ้านเจ้ามันกินผลไม้ด้วยหรือ <laughs>
โอ้ยท่านพ่อ นี่มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย มันเก่าแล้วไม่มีใครเขาเล่นหรอก นี่นี่ข้ามีอยู่มุกนึง
อะไรนะลูก
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดท่านพ่อ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด อืม ปลาอะไรนะ
ปลายุทธท่านพ่อ กลับมาก่อน กลับมาก่อนท่านพ่อ ข้าล้อเล่นนะ
สินสมุทร ทีหลังเจ้าอย่าล้อเล่นแบบนี้อีกนะลูก เดี๋ยวก็โดนเรียกไปปรับทัศนคติหรอก นี่แม่เจ้าต้องออกไปถือศีลแล้วสินะ สินสมุทรตามพ่อมา
พระอภัยมณีและสินสมุทรมาที่ปากถ้ำซึ่งมีครอบครัวของเงือกรออยู่ก่อนแล้ว
ข้าขอบคุณท่านมากนะ ที่มาช่วยข้ากับลูกข้า
ไม่เป็นไรหรอก ข้าได้ยินเรื่องของท่านหมดแล้ว ข้ายินดีช่วยท่านนะ
นี่มันอะไรกันท่านพ่อ ข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สินสมุทร แม่ของเจ้าเป็นยักษ์ เมื่อแปดปีก่อน พ่อต้องจำใจอยู่กับแม่เจ้ามาโดยตลอด
ข้าไม่รู้อะไรเลย ข้าเกิดมาข้านึกว่าข้าเป็นมนุษย์ธรรมดา
ไม่เป็นไร สักวันหนึ่งเจ้าจะได้เห็นธาตุแท้แม่ของเจ้า
พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะ ที่เกาะแก้วพิสดารมีฤาษีอยู่ ไม่มีอะไรทำร้ายพวกท่านได้แน่นอน และวันนี้ข้าพาเมียข้าและลูกของข้ามาช่วยท่านด้วย ข้าว่ารีบไปกันเถอะ
สามวันต่อมา ณ ถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
เด็ดพี่น้องกลับมาแล้วเพคะ สินสมุทร เอ๊ะ ลูกและผัวของข้าหายไปไหนหมด นี่พวกเจ้าเห็นลูกและผัวข้าไหม ไม่เห็นเหรอ นี่ไปไหนกันหมด หรือว่าเด็ดพี่และสินสมุทรจะหนีข้าไปแล้ว อีลูกอีหยิกตื่นเดี๋ยวนี้ ลูกผัวของข้าหายไปไหนหมด ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้เจ้าค่ะ โอ๊ย อีพวกนี้เนี่ย ไปไกลๆเลย ข้าจะไปตามหาลูกผัวของข้า
อยู่กันอยู่แถวนี้ได้ใช่ไหม พรายน้ำ พรายน้ำ
ข้าอยู่นี่
เจ้าเห็นลูกผัวของข้าไหม ลูกผัวของข้าไปทางไหน
ทางโน้น
ทางไหน
ทางนี้
ทางไหน
ทางนั้น
อ้าว ลงไป
ณ กลางมหาสมุทร
เอ๊ะ ข้าได้ยินเสียงยักษ์กำลังตามมา
พวกท่านไปเถิด ข้าทั้งสองจะไปถ่วงเวลาให้
ท่านพ่อท่านแม่ ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ ลูกรักพ่อกับแม่มากนะจ๊ะ พวกเจ้ารีบไปกันเถอะ
อีพวกเงือกเฒ่า เห็นลูกกับผัวข้าไหม ลูกผัวข้าไปทางไหน
ข้ารู้ เดี๋ยวข้าจะนำทางท่านไปเอง อืม ไปทางนี้ เอ๊ะ
ข้าว่าไปทางนี้
ข้าก็ว่าไปทางนั้นแหละ
ข้าว่าไปทางนี้นะ
เออ เออ ใช่ใช่ไปทางนี้
หืม เอ้ย ข้าว่าเจ้าตอแหลข้าแล้ว มานี่จะบอกข้าดีๆไหม
โอ๊ยโอ๊ยข้าเจ็บ ข้าบอกแล้ว ข้าบอกแล้ว ไปที่เกาะแก้วพิสดาร
ตามข้ามา
ณ เกาะแก้วพิสดาร
ข้าคือฤาษีประจำเกาะแก้วพิสดาร ถึงจะมีอายุมาก แต่ใครๆก็ว่าข้ายังหล่ออะนะ เออ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวข้าขอเช็คเฟซบุ๊กสักแป๊บหนึ่งนะ ข้าว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย
ท่านฤาษี
โอ้โอ้ยเจ้าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
แต่ว่า
อืมข้าจับยามสามตาก็รู้เรื่องหมดแล้ว เจ้าหลบหลังไปเลย เดี๋ยวข้าจัดการเอง
พ่อแม่
ไอ้ฤาษีแก่
เฮ้ยมาว่าข้าแก่ได้ยังไงข้าทาครีมทุกวันเลยนะ
ตะแก่มึงเอาลูกผัวกูไปไว้ที่ไหน
เจ้านายยักษ์ เจ้าหยุดเถิด เจ้าเป็นยักษ์ พระอภัยมณีเป็นมนุษย์ เราอยู่คนละโลกกัน
มึงอย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมียหลบไป
เจ้าจงกลับไปเถิด
ลูกผัวกูอยู่ไหน
ข้าว่าจะกลับไปเถิด ยักษ์ก็อยู่ส่วนยักษ์ คนก็อยู่ส่วนคน มันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะท่านพี่เพราะมันใช่ไหม
ไม่ข้าไม่ได้ทำ ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหักเสียงโทรศัพท์เคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ผิดที่เขาแตกหักย้อนหัวแค่ใจมัก บ่ได้อยากหักนั้น
เพราะมึงมึงทำให้ลูกกับผัวกูต้องหนีมา มึงต้องชดใช้
พี่ว่าจะทำเกินไปแล้วนะนางยักษ์ เจ้าจงไปชดใช้เวรใช้กรรมในนรกซะเถอะ
ไม่นะท่านพี่ท่านพี่จะทำอะไรข้าท่านพี่ไม่ โอ๊ยข้าเจ็บปวดเหลือเกิน โอ๊ย โอ๊ยข้าเจ็บปวดเหลือเกินโอ๊ย โอ๊ย
นางผีเสื้อสมุทรเจ็บปวดทั้งตัวและหัวใจ จนตรอมใจตายในที่สุด ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง รักที่เกิดจากความหลง อยากเพียงแต่จะครอบครอง ไม่ใช่รักที่เสียสละ จึงแสดงให้เห็นว่าเมื่อบางครั้งความรักไม่เป็นอย่างที่ต้องการ ก็อาจจะทำให้ความรักแปรเปลี่ยนไปเป็นความแค้นได้ ดังนั้นถ้าหากทุกคนจะมีความรัก ก็จงรักอย่างมีสติ
ขอขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยค่ะ นักแสดงอยู่ด้านบนก่อนนะคะ อ่า ทุกคนนั่งลง นั่งลงค่ะ